สวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่น map ที่แบบแปลกๆกันอีกแล้วซึ่งวันนี้เรามาเล่นขี้นะฮะซึ่ง ดูมันหน้าตามเป็นยังไงวะ พอดีผมขอ reset นะหน้าตาแปลกๆนิดหน่อย เหมือนคนแน่นอนอะเหมือนคนที่เหมือนคนเล่นเกมสตรีมเมอร์ตะกี้อะ พวกนายโอ้ยเหี้ยอีกแล้ว เว้ยหน้าตา ไอ้พวก นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ อยู่มันก็เป็นแบบเกี่ยวกับ อะไรวะเกี่ยวกับ ที่นะ แบบไก่อะ โอ้ Skibidi Toilet อย่างรั่ว โดนตด โอ้ยโอ้ยมันขี้อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขี้บ้า นี่คือขี้ทองคำเนี่ย เอ๊ะขี้ทองคำเหรอตะกี้ ไอ้ขี้โอ้ยขี้ไม่ใช่ไหนเนี่ยขี้ก้อนเมฆเฮ้ย Skibidi Toilet อย่างรั่วโอ้ map ที่บ้าที่สุดในโลกคือ map นี้นะครับผมแนะนำเลย แบบที่บ้าที่สุดอะช่วงเนี้ย วันนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะ เพิ่งมาลงคลิปวันนี้ละกันแล้วก็จะปล่อย short ด้วยอุ้ยอะไรสีรุ้งแล้ว วันนี้ผมก็จะ ปล่อย short แล้วก็ลงคลิปไม่มากกว่านี้นะครับ ผมก็จะลงคลิป ที่สวิตเกมผมก็จะลงคลิป ของเพื่อนผมก็จะลงคลิปของตัวเองก็จะลงแค่เนี้ย มีแค่เนี้ยแหละครับ แต่วันนี้ผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากที่ ตดครับดู นะฮี โอ้ ยเขาทุเรศอ่ะ ให้อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยน่าตัวอุ้ยตัว เลือขี้แล้ว ใครชอบสิ่งนี้ แต่ว่าผมไม่ชอบสิ่งนี้ ขี้แตกเลยเสื้อหาย พี่ขี้ โอ้ Skibidi Toilet อยู่นะ ลงไม่หาย อุ้ย คือมันขี้อะไรนี่ โอ้ค่ะ โอ้โห คนอื่นโดนขี้อยู่เลย แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้สนุกมากขนาดนั้น นี่ผม โอ้ ก็จีเลยจริง ขี้ระเบิด ขี้ Skibidi Toilet ลอยเลย ปั๊บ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 
วันเสาร์รีดผ้า
ปราขี้ นี่คือคนที่โดนขี้แล้วก็ตุยนะ นี่นะ นอนอยู่นั่นแหละ โอ้โห โคตรโหด ขี้สักหน่อยกว่า ใครที่ขี้อยู่นี่ ใครที่กินข้าวอยู่นะฮะ ขออนุญาตเลื่อนคลิปนี้ด่วน คลิปนี้โคตรดีเลย ระเบิดขี้แตก ใครที่ดูคลิปนี้ขออนุญาตนะฮะ ข้ามไปเลยฮะทุกคน ใครที่ไม่ เข้ามาดูต่อผมฟังที่ไม่ได้กินอาหารนะครับ เรื่องนี้ผมก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ขี้มาเล่นแบบนี้ธรรมดาอยู่แล้ว ราชาขี้นะ เนี่ย ปึ๊บ มา ปะระดา พลังกระสุนลงจากขี้ ขี้เดี๋ยว ขี้เดี๋ยว ปึ๊บ นี่ครับ ทุกคนก็พอคิดดีแล้ว เดี๋ยวผมปล่อยช็อตด้วยนะ บ๊ายบาย ลงแค่นี้อะไร โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ลอยเลย ปัง ขี้ระเบิด เทคหนึ่งนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ขี้ระเบิด ปัว เอาละ บ๊ายบาย โห สนุกกับวาเลนไทน์สีนะฮะ